Bet ห้านะล้างหน้าเกลือไปก่อนอ่าล้างหน้ากระดานในในในจังหวะนี้ไปก่อน โอ้โหเพราะเนี่ยพอกลับมา bet ต่ำโอ้โหเข้าโอ้โห โอ้โหเอาเรื่องว่ะ โอ้โห โอ้โห ล้างหน้ากระดานเข้า bet ห้า <laughs> โอ้ย super mega หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามนะเอา ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้มาพบกับบังซีหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะโหวันนี้มากับเกมสาวถ้ำนะโห มากับงบหนึ่งร้อยนะเอามันเริ่มกันที่ bet น้อยกันก่อนเลยนะ bet สองนะเอา เราต้องเล่นไล่ bet นะโหถ้ามาได้งบน้อยแบบนี้อะนะ โอ้โหถ้ามาถึงเราไปเล่น bet สูงเลยเนี่ย เจ๊งบอกเลยว่าเจ๊ง โอ้โหเฮ้ย scatter สี่ตัว ปั๊บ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  นิ่งเลย ปั๊บปะอะอะอะโอ้โห โอ้โหเราเริ่มมาที่ bet สองกันก่อนนะ มาล้างช็อตนี้นะโอ้โหหน้าม่วงไม่มาเว้ย เออ เดี๋ยวเราค่อยขยับไปเรื่อยๆนะตอนนี้เรายังเป็นเด็กน้อยอยู่ ป้าบเข้าไปโอ้โห โอ้โห หกบาทอืมเป็นไงล่ะ อืม จ่ายอย่างเยอะ จ่ายเยอะชิบหาย เอ้าไปต่อ เคมาโอ้โห ช่องที่สามไม่มีตัวเชื่อมนะเอ้า อือหือ โอ้โห แย่ว่ะแย่ว่ะ มาหน้าแดงโอ้โหหน้าแดงเลย มา เอ กับ เค ก่อน โอ้โห มันไหลแค่สองทีเองวะเออหน้าเขียวมา โอ้โหวายหน้าม่วง หน้าม่วงกันเลยใช่ไหมนะหน้าง่วง หน้าง่วงนะถ้าง่วงก็นอนนะ โอ้โห มาหน้าเขียวปั๊บไหลโอ้โหหน้าโอ้โหเสียดายวะ โอ้ย บุญมีแต่กำบังเอ้าไปต่อเคโอเจ ไหลมาสวย สวยไหลไปคูณสามแล้วโอ้โห scatter สามตัวโหรางวัลก้อนโตไปก่อนนะสี่สิบเจ็ดบาท อือหือ โอ้โหงั้นบังขอขยับไปที่ bet ห้าแล้วกันนะเพราะว่าเออเริ่มมาละเริ่มมาละ หูมาสวย ตอนนี้ก็คือหน้า หน้ากระดานของเรานี่ยังมีตัวเข้าที่ดีอยู่นะเราก็ขยับ bet ขึ้นมาได้ถ้าเรามั่นใจแล้วไปนั่นไงเป็นไงเห็นไหม อ อืม ถ้าหน้ายังถ้าหน้ากระดานยังเข้าอยู่อ่ะเราก็ขยับ bet ได้เลย โอ้โหมาโอ้โหดูดิ สวยวายล้างนะโอ้โห เยี่ยมโอ้โหรางวัลก็โตไปอีกหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะโอ้โหงบตอนนี้ ตอนนี้เรามีสามร้อยกว่าแล้วนะขอขยับไปที่ bet สิบแล้วกันนะ อือหือเราต้องขยับไปเรื่อยๆนะ ถ้ารู้ว่ามันไหลดีอ่ะเออวายสองตัวโอ้โหยังดีอยู่ว่ะอืม แต่ว่าถ้าไม่ดีแล้วเราค่อยลด bet ลงมานะโอ้โห scatter สามตัวว่ายังไม่เข้าฟรีสักเกมนึง รอดูก่อนนะว่ายังไงวันนี้ มันจะจบกันที่เท่าไหร่เข้าใจหรือเปล่า อืมเรนเจอร์อืมสั่งได้ดังใจอ๋อไม่ไม่ใช่อันนั้นเบเกอร์มันต้องเรนเจอร์นะ อูมา โอ้โห เอาอยู่ยังเอาอยู่ ยังเอาอยู่ อืม แกร่งไม่เกินใจใครโอ้โหมาแล้วสาวถ้ำมาแล้วอืม โอ้ย ตัวไหลยังไม่ดีนะ ห้าร้อยแล้วตรงนี้เอาเรื่องอะ มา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 ปาบอู้หลังหน้ากระดาน โอ้โหแต่คูณน้อยไม่หน่อยว่าคูณสองว่า โอ้ยไหวปะวะเฮ้ย โอ้โหสาวถ้ำมึงไหวไหมเนี่ย <laughs> โอ้มาแล้ว โอ้โหเอ ป๊าบสามร้อย สวยโอ้โหรางวัลก็โตสามร้อยนะ เอ้ย บางขอขยับไปที่ bet ห้าสิบเลยนะเพราะว่า เริ่มมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า bet ห้าสิบเนี่ยเรายัง กดไปสามทีท่านถ้ากดไปสามทีแล้วเงียบเหงาแบบนี้นะบางขอ ขอให้ลดลงมานะเพราะว่า มันมัน มันไม่มีตัวเข้าที่ดีๆอ่ะนะเราต้องรอดูรอจังหวะนะ เราต้องกะจังหวะเกมให้ดีนะเข้าใจปะ เออ นี่ไง bet ห้าสิบก็เงียบเหมือนกัน หืม โอ้โห งั้นเรากลับไปที่ bet bet ห้านะล้างหน้าเกลือไปก่อนอ่าล้างหน้ากระดานในในในจังหวะนี้ไปก่อน โอ้โหเพราะเนี่ยพอกลับมา bet ต่ำโอ้โหเข้าโอ้โห โอ้โหเอาเรื่องว่ะ โอ้โห โอ้โห ล้างหน้ากระดานเข้า bet ห้า <laughs> โอ้ย super mega หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสามนะเอา โอ้โห เราไม่ต้องล้างแล้วถ้าอย่างเงี้ย โอ้โหถ้าไหลดีอย่างนี้เรากลับไปที่ bet ห้าสิบเหมือนเดิมนะ เอาละ มาเอมา เราต้องดูจังหวะเกมให้ดีนะถ้าเกมเป็นใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปต่อนะโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมล่ะคูณสี่มาคูณหก โดยคูณห้า ไหลมา โอ้ยหกร้อยสิบห้าบาทนะโอ้โหอย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะใต้คอมเมนต์นะหรือว่าจะทักถามน้องๆแอดมินก็ได้นะว่าช่วงช่วงเวลา bonus time เนี่ยมีเกมไหน เกมไหนเวลาไหนบ้างนะโอ้โหเอาเรื่องจัดอ่ะ อืม อืมมาแล้วเว้ย บังมาแล้วเว้ยโอ้โหนี่งบร้อยเดียวนะเนี่ย มาวะ ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อโอ้โห นี่ถ้าเราหยุดอยู่แค่ bet ห้าสิบนี่คือไม่ใช่บางซีแล้วนะบางซีต้อง bet ร้อย ปาบ นิ่ง ปาบโอ้โห อ้า ฮีฮี อะไรวะเนี่ยโอ้โหไมเคิลแจ็คสันกูไปเลย เอ้า เออมา หน้าโอ้โหหน้าเขียวมาอย่างนี้วายตัวใหญ่ป้าบเข้าไป โอ้โหเสียดายโอ้โหรางวัลรวมไปก่อนห้าร้อยสิบบาทนะ ไปต่อไปต่อ โอ้โหล้างหน้ากระดานช็อตนี้มาโอ้โหเอ สวย อุ้ยเสียดาย ไปต่อฮะไปต่ออย่ารอช้าโอ้ย โอ้โหแต่คูณสองว่ะ ไม่พอว่ะไปต่อหน้าเค อือสิบสวยสิบแล้วนานวายมาเจ โอ้โหหน้าม่วงก็ได้ โอ้โห วายวายเชื่อมไปสองตัวเลยนะโอ้โหถ้าวายมาอย่างนี้ก็คือจริงๆมีโอกาสที่เชื่อม ล้างหน้ากระดานไปเลยนะเนี่ย ไปต่อฮะไปต่อ อย่าหยุดฮะเบ็ดลอยฮะตอนนี้บางซีด โอ้โห มาโอ้โหถ้าจังหวะเป็นใจอย่างเงี้ยนะใครที่มีมีงบแล้วอ่ะเราก็เพิ่มทุนไปได้เลยนะบอกเลยว่า ซูหลิงแน่นอนเอ้ย free game มาหรือเปล่า ปั๊บปั๊บนิ่งเลยมามาอ่ะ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 โอ้ free game ว่ะวู้ฮู้มา อ้าวหรือโอ้ยห้าตัวโอ้โหมาอะไรขนาดนั้นวะนะเอาสิบสอง free spin นะ scatter ห้าตัวนะโอ้โห มาเว้ย ดิ่งเลย bet ร้อยนะเนี่ยเข้า free game bet ร้อยว่ะ มาโอ้โห ผ่านไปสี่ห้าหมุนไม่เข้าแม่งสักตัว ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ยยังคูณสี่อยู่เลยเออมาสองร้อยสี่สิบคูณหกเอ้า โอ้ยเหลือห้าหมุนแล้วเหลือสี่หมุนแล้ว <laughs> โอ้ย เอ้ยเออหน้าม่วงหน้าม่วง โอ้โห โอ้โหอุตส่าห์เข้าฟรีห้าตัวสิบสองหมุนนะเนี่ย เออมาโอ้ คูณสิบสองโอ้ย เอาเรื่องว่ะมาว่ะบังซีดมาว่ะป้าบเข้าไปสวยโอ้ว่าแล้วทำไมเงียบมาดอกนี้นี่เองโอ้โห รางวัล super mega หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบนะโอ้เอาเรื่องว่ะ โอ้ โอ้ สู้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ speed ลืมลืมลืม <laughs> แหม ช่วงนี้บังก็ติด speed ด้วยนะ speed มันเกรียนดี <laughs> เอ้าโอ้โหรางวัล mega เป็น สี่พันเก้าร้อย อีกแล้วนะโอ้โหเอาเรื่องจัดนะรางวัลรวมทั้งหมด สองหมื่นห้าพันเจ็ดสิบ บาทนะโหนี่ดูวิธีการไล่ bet ของบังนะจากทุนแค่ร้อยจาก แค่ร้อยเดียวนะโอ้โหสำหรับวันนี้บังต้องลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า